ดูดิครับ รถยางติดเลยครับ
อะไรลูก สกายจะทำไผ่
ออก
ไม่ไผ่จะดูด
จะออก พิษโลกนะครับ จะเข้านครสวรรค์นี่ครับ ยังไม่ถึงไหนเลยครับ แล้วจะถึงนครสวรรค์กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ตอนนี้เวลาก็ประมาณ ห้าโมง สิบเอ็ดนาทีนะห้าโมงเย็นนะครับ เอา โอ้รถติดมาก ติดมากเลยลูก สกายจะถึงบ้านลูกกี่ทุ่มอ่ะจะถึงบ้านหนูกี่ทุ่มอ่ะ
หกโมงเช้านั่นไง
สองทุ่มสองทุ่มสองทุ่มอะไรยังไม่ไปไหนเลยลูก
หกโมงเช้าอ่ะ
สกายบอกว่าจะถึงฉะเชิงเทราสองทุ่ม วันนี้ห้าโมงเย็นยังไม่ออกจากพิษโลกได้เลยนะครับนี่ ติดมากดูดิครับ
เอาเหรอพอยังลูกพอยังอย่าเก็บนะนะลูก
โอ้ยอย่าทำพ่อเลยลูก
สกายลูกสกายครับ หัวหนูอ่ะบอกแล้วหัว
ดูดิครับ ติดแงก
อย่าทำมันลูก
เลย เคลื่อนในนิดเดียวก็ติดอีกแล้วครับ
พอยัง เก็บแล้วนะ นะ
จะไปถึงไหนเนาะนี่เนาะ
เก็บแล้วนะ
เคลื่อนได้แค่นี้แหละครับติดอีกแล้ว รถหยุดอีกแล้ว นี่นะครับ โอ้ สงสัยวันนี้ ยังไม่ถึงไหนเลยครับโอ้ยตายแล้ว เป็นกำลังใจให้
ก็บอกไป
น้องสกายด้วยนะครับขอบคุณครับ
ลงไปได้นะ